สวัสดีจ้า ยายทิพย์พาเข้าสวนอีกแล้ว ทุกคน ยายทิพย์พามาเก็บพริกจ้า พริกขี้หนูสวนกำลังเป็นลูกเต็มเลย ลูกดกๆ จ้า ลูกใหญ่ๆ เผ็ดนะคะ เห็นลูกอย่างนี้เผ็ดนะ พริกขี้หนูสวนจ้า ยายทิพย์ปลูก ลูกดกดก กำลังแก่จ้ะทุกคน ดกๆ จ้ะ ลูกกำลังแก่ๆ ก็จะออกสีน้ำตาลเข้มๆ นะคะ แต่ลูกอ่อนก็มี ลูกแก่ก็มี นี่กำลังเริ่มโตก็มี ปลูกไว้ข้างสวนครัวจ้าทุกคน จะได้ไม่ต้องซื้อเขา ปลอดสารพิษด้วย ดกอยู่จ้า สองสามต้น ปลูกในกลุ่มเดียวกันเนี่ย พริกขี้หนูสวนจ้า ลูกนี้กำลังจะแก่ออกสีน้ำตาล อีกวันสองวันเขาก็จะเป็นสีแดงจ้ะทุกคน กิ่งนี้จะดกมากเลยค่ะ เก็บไปตำส้มตำ เก็บไปตำน้ำพริก หรือจะไปเป็นผักแหนมก็ได้ กินกับแหนมกับไส้กรอก กินกับลาบไก่ลาบปลาก็ได้จ้า ใครชอบรสเผ็ด จ้ะ ลูกดกๆ พริกขี้หนูค่ะ อันนี้ใบไพร ทางนี้ก็ดกจ้ะ ลูกดกเต็มเลย ปลูกไว้ก็ไม่ต้องซื้อเขาค่ะ ก็ได้เก็บกิน ปลอดสารพิษด้วย ปลูกใส่กระถางก็ได้ ใครไม่มีพื้นที่ก็ปลูกใส่กระถางนะคะ พริกขี้หนูสวน เอาไปตำน้ำพริกนี่เผ็ดดีจ้ะ ลูกเขาบางต้นก็จะลูกเล็ก บางต้นก็จะลูกใหญ่ แต่ต้นพวกนี้ลูกเขาจะใหญ่ ใหญ่หน่อย ได้น้ำได้ปุ๋ยก็เลยใหญ่จ้ะ ฝนตกดีไม่แห้งไม่แล้ง พริกก็เลยสวย โน่นจ้ะ เป็นต้นไปทางโน้น พามาเก็บพริกจ้ะทุกคน ทุกคนดูต้นกล้วยต้นนี้ ต้นใหญ่มากเลย นี่จ้ะ อันนั้นเป็นโรงงานทำอ่างปลา เสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้ง อันนั้นโรงงานจ้ะ เป็นโรงงานเด้อ อันนี้กล้วยหอมนะคะ นี่ กล้วยหอมกำลังจะใหญ่ กล้วยหอมออกเครือแล้ว ไปจ้า ขอบคุณนะคะ ยายทิพย์พามาเก็บพริก ท่ามกลางแสงแดด ดกๆ จ้า ไปก่อนนะคะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า ไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามรับชม